ไม่มีใครสนุกเท่าผมแล้ววันนี้ผมบอกเลย ก็ New Normal นะครับมันก็ทำให้เราต้องปรับเปลี่ยนโชว์หลายอย่างนะครับ มีเพลง มีเพลงเพลงหนึ่งซึ่งไม่ได้เล่นนานมากแล้วแต่แบบเมื่อก่อนเล่นบ่อยมากเลย แต่พอ เราต้องเงียบกันแบบเนี้ย มันเล่นไม่ค่อยได้เพราะว่าเสียงมันจะดังไปนะครับ เมื่อวานก็เลยไปซ้อมกันมาใหม่นะครับเป็น เวอร์ชั่นที่ เล่นแบบเงียบๆได้สวัสดีครับโอ้มีป้ายจากร้าน Tim Hortons นะครับ ทุกคนนะครับ ข้างในตรวจ เอ ที เค เรียกนะฮะ เวอร์ชั่นใหม่วันนี้เล่นวันแรกนะครับ ให้เกียรติกูด้วยนะ โอเค เพลงนี้เราเล่นมาใหม่ครับพีทพีทเล่าให้ฟังหน่อย
เพลงนี้ครับ
ครับผม
เมื่อวานเราซ้อมกันสามชั่วโมงครับ
โอ้โหเราซ้อมเพลงนี้เหรอ
ซ้อมเพลงนี้ไปสองชั่วโมงครับผม
โอเคโอเคมันต้องดีนะมันต้องดีนะครับเพลงนี้ชื่อว่าให้ตายสิพับผ่าครับผม
เอาอีกแล้วสินะ เราอีกแล้วสินะ ไปรักตัวเขาชอบตัวเขาแต่เขามองเราเป็นแค่ขยะ แล้วมันตลกมา พอใครสักคนเข้ามา มารักแต่เราชอบแต่เราเราก็ไม่ชอบเขาว่าเขาว่า รับบทเป็นผู้กระทำสลับกับคนโดนทำร้ายเพียงแค่ฉันต้องรอแต่คนที่ใช่ไม่เคยตั้งใจใครต้องมาเจ็บช้ำความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน ฉันชอบใครเขาก็ไม่ชอบฉัน เขาไม่ชอบเราเราก็ไม่ชอบเขาเหมือนกันความรักมันประหลาดไม่ค่อยมีโอกาสเกิดขึ้นพร้อมกัน สักที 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 พาสิปะโทปฏิโทสิพาพาพาสิปะโทโทสิพาพาพาสิปะโทโทสิพาพาพาสิปะโทปฏิโทสิพาพาพาสิปะโทปฏิโทสิพาพาพา ปะโทโทสิพับพาพาสิปะโทปฏิโทสิพับพาสิปะโทปฏิโทสิพับพา ให้ตายสิพับพา ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน ฉันชอบใครเขาก็ไม่ชอบฉัน ว่าเขาไม่ชอบเราเราก็ไม่ชอบเขาเหมือนกันความรักแบบประหลาดไม่ค่อยมีโอกาสที่จะพร้อมกัน ไม่ว่ากี่ทีฉันรักใครก็มักจะโดนทำร้ายว่าเขาจะแท้จะตายฉันนั้นไม่อยากจะได้มาความรักเหมือนที่บอกมันเข้าเข้าออกออกคนไม่พร้อมกัน สักที
ความจริงมันควรจะจบตอนนี้นะครับ มันควรจะจบเท่านี้ เพลงนี้มันจบแค่นี้นะครับปกติแล้วนะครับแต่ว่า วันนี้เราดันมีมือกีตาร์ครับชื่อแชมป์ครเชนโดครับทุกคนครับ มันเหมือนที่มันเหมือนวันที่อเวนเจอร์มีฮักอ่ะ
อ๋อ
มันเหมือนแบบเหมือนวันที่ มีมีอะไรที่มันเป็นตัวเด็ดๆอีกวะ
มันเหมือนวันที่
มีอะไรไหม คิดเร็วๆนะยากกันเนาะ
แฮปปี้แลนด์ต้องมีสายแปด
คือแม่งเฟี้ยวเลยฮะ
นะฮะ
เหมือนที่กรุงเทพต้องมี Samyan Mitrtown เออ
อ่า
ดังนั้นนะครับเราจะทำให้เสียแรงที่เขามาไม่ได้นะครับผมขออนุญาตให้แชมป์เดินขึ้นมาอีกสัก
ครับผม
เจ็ดเก้าได้ไหมฮะแล้วไม่เท่าเจ็ดนะครับ ถ้าเขามาแล้วเขาไม่ได้ทำแบบนี้เนี่ย เราจะถือว่าเราพลาดมากๆเลยนะครับ
ฮะ
ทุกคนครับแชมป์ครเชนโดครับหนึ่งสองสามไป แค่นี้ยังไม่คุ้มอ่ะ เอาอีก มันยังไม่รู้สึกว่าฮักอยู่อ่ะ
สักที
แล้ววงเราก็ดันมีพอร์ต